สวัสดีครับ เพจร้านนะสรานลมของสะสมนะครับ ถ้าทางช่อง YouTube ก็จะเป็นอันนี้นะครับ SaranromCoinchannel นะครับ วันนี้ก็จะมาประกาศรับซื้อเหรียญนะครับ เป็นเหรียญ 25 สตางค์นะครับ รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ 500 บาทนะครับ ลักษณะเป็นยังไงมาดูกันนะครับ อันนี้คือเหรียญ 25 สตางค์แบบปกติทั่วไปนะครับ ที่ใช้กันอยู่นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ หมุน นี่นะครับ ลักษณะของเหรียญปกติทั่วไปนะครับ ถ้าเราหมุนแบบนี้จะเรียกว่าเป็นพระเศียรกลับนะครับ คือเหรียญปกตินะครับ นี่นะครับ ด้านหลังจะทิ่มลงนะครับ ยอดชฎาด้านหลังนะครับ กับพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือแบบปกตินะครับ อันนี้ไม่ได้รับซื้อนะครับ เดี๋ยวจะมาให้ดูแบบที่ประกาศรับซื้อนะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือแบบที่ประกาศรับซื้อนะครับ ราคาเริ่มต้นเหรียญละ 500 บาทนะครับ นี่นะครับ นี่ด้านหน้านะครับ แล้วพอเราหมุน นี่นะครับ ด้านหลังจะตรงกับด้านหน้านะครับ ยอดชฎาจะขึ้นตรงกับด้านหน้าพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ เหรียญชนิดนี้เรียกว่าเหรียญพระเศียรตรงนะครับ มีปะปนอยู่ในระบบหมุนเวียนนะครับ เพื่อนๆต้องรู้จักสังเกตดูนะครับ ผิดพลาดจากการผลิตนะครับ เหรียญนี้นะครับ รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ 500 บาทนะครับ นี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอเหรียญนะครับ ลองหมุนเหรียญดูแบบนี้นะครับ ตั้งเหรียญด้านหน้าขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุน นี่นะครับ ถ้าด้านหลังขึ้นตรงกันแบบนี้นะครับ ทางร้านรับซื้อนะครับ สามารถส่งรูปมาประเมินราคาได้นะครับ ที่ ID Line 0954124443 นะครับ ส่งรูปมาประเมินราคาได้นะครับ ทางร้านจะตีราคาให้นะครับ ว่าราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ราคาขึ้นอยู่กับสภาพความสมบูรณ์ของเหรียญด้วยนะครับ นี่นะครับ หมุนให้ดูอีกครั้งนะครับ ด้านหน้า ด้านหลังนี่นะครับ จะตรงกันนะครับ แบบนี้ทางร้านรับซื้อนะครับ นี่นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบปกตินะครับ เหมือนตัวนี้นะครับ หมุน ทิ่มลงแบบนี้ไม่ได้รับซื้อนะครับ นี่นะครับ แบบนี้ไม่ได้รับซื้อนะครับเพื่อนๆ จะรับซื้อเหรียญ 25 สตางค์ตัวนี้นะครับ ในวงการนักสะสมเรียกว่าเหรียญพระเศียรตรงนะครับ นี่นะครับ ครับเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับลองหมุนเหรียญดูนะครับถ้าเป็นแบบนี้ส่งรูปมาประเมินราคาได้เลยนะครับที่ผมได้กล่าวไปนะครับ นี่นะครับอย่าลืมสังเกตดูก่อนใช้นะครับมีโอกาสเจอกันทุกคนนะครับเริ่มต้นที่500 บาทนะครับเหรียญนี้นะครับรับซื้อก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมนะครับเจอแล้วส่งรูปมาดูกันนะครับ สวัสดีครับ